ตั้งน้ำหนัก หอมมาก
On.
อันแน่
Ayşe yüz yüz.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเอานี่นะคะทำโบเรกไปให้ย่านะคะให้บาบาเอาไปให้เราแวะก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ส่วนวันนี้เราจะไปไหนเดี๋ยวเรานัดกับคุณลุงเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านคุณลุงกันเลยค่ะทุกคนที่นี่ก็คือฟาร์มแซลมอนเทรานั่นเองนะคะ น้ำมันก็จะเป็นน้ำระบบน้ำไหลจากธรรมชาตินะคะลงมา
Büyük büyük olanlardan lazım bize. Şimdi sen ne, nereye bunu, bunu sen yurt dışına mı sarıyorsun? Neresi gönderiyorsun? Yurt dışına gidiyor. He.
อันนี้คือลูกปลานะคะอันนี้ก็คือจะตัวใหญ่ขึ้นมานะคะทุกคน นี่
Sen,
อันนี้คือบ่อดินนะคะ โอ้ขนาดบ่อดินน้ำยังใสมากเลยอะ่ะ
Oo.
เนี่ยค่ะน้ำไหลมาจากบนเขานู่นเลยค่ะ ยอดเขาตรงนู้นเลยค่ะ นี่ทางน้ำไหลเขาก็เอาเอาปลามาไว้ ฮะ โอ้
Ha. Allah Allah. Hadi fazla tuttuk ne? Kalkmıyor bu.
Oo.
โอ้ย ทุกคนคะดูค่ะเป็นดำมืดเลย
Oraya atlarsak ne olur?
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปจับปลาตรง บ่อ
อย่ากระโดดนะ
บ่อนู้น ค่ะวิธีการจับปลาของเขานะคะ เขาก็จะมี นู่นนะคะ เป็นกรวยแล้วเขาก็จะตักปลาใส่แล้วปลามันก็จะไหลตามท่อ แล้วก็เขาจะเอารถมาจอดตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะทำการขนส่ง แล้วก็นำส่งออกนะคะ เป็นปลาส่งออกไปต่างประเทศนะคะ เขาบอกว่าปกตินะคะ เขาจะช่วงหน้าร้อนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้อาหารปลานะคะ เพราะว่า ปลามันจะตายได้นะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็มันทำให้น้ำเน่าได้ง่ายด้วยนะคะ
Tamam hadi buyur.
เขาเลือกตัวใหญ่ให้นะคะ
Mert yeter mi sana? Yeter mi Mert?
ฮะ
Yeter mi?
พอไหมพอยัง <laughs> เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนัก <laughs> เนี่ยน้ำมันก็จะออกไปทางนี้นะคะ
Burada balık var mı burada?
เป็นน้ำตกนะคะทุกคน แล้วก็น้ำตกลงไปแล้วมันก็เป็นเขื่อนเลยค่ะ
Önce bir kasada bir görüntü olsun. Ha. Şöyle. Ha.
เฮ้ย เฮ้ย
İçeri gitti lan.
Alamazsın abi.
Allah be. <laughs> Nereye gitti oradan o?
Dibe iner abi, dereye iner abi.
เอาไปชั่งแล้วนะคะ ได้
Ne kadar?
ห้ากิโลสามขีด
Kilosu elli beş, iki yüz elli lira.
ห้ากิโลสามขีดห้ากิโลครึ่งนะคะห้ากิโลสามขีด น้ำอยู่ในรถลูก แดดเปรี้ยงเลย
Yüzde yüzde ne var?
ค่ะทุกคนเดี๋ยวสถานีต่อไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะว่าเราจะเอาปลานะคะไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านค่ะ
Hayır bismillah.
เอากลางป่ากลางเขาเลยนะคะนี่น้ำมันลงไปนู่นเลย
Otur, sen o kadar oradan gel, ben seni tutayım. Gel.
Allah!
Kafana dikkat et.
Allah! Allah gitti.
Kafana dikkat et.
Allah! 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 Allah!
Slide, slide. Ah. Ah. Ah.
ให้คมตันจะได้เปลี่ยนให้อ่ะ
Gel. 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 Gel hadi gel. Ah. Okan yavaş. Very, water very, very fast, you know. Cannot stop. Aa, olmaz.
นู่นโอคานไปตรงนู้นเลยแล้วก็ไหลมา
Tamam mı? You know?
อืม
Ha?
ค่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นอ่ะเดี๋ยวเฟิร์นไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เตรียมตัวทำอาหาร แล้วก็เดี๋ยวเราจะชวนปู่กับย่ามาทานข้าวอาหารเย็นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการทำอาหารวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ค่ะทุกคนอันนี้นะคะ ก็เป็นปลานะคะที่เฟิร์นล้างเอาไส้ออกให้สะอาดเรียบร้อยนะคะนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้มันจะมีเลือดนะคะ ต้องเอาเลือดออกให้หมดทำความสะอาดให้ดีทีนี้เฟิร์นก็ต้องเอาเกลือนะคะมามาคัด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 เพื่อลดกลิ่นคาวนะคะลดกลิ่นคาวแล้วก็ลดเมือกลงเฟิร์นจะย่างสองตัวแล้วก็อบเนยกระเทียมนะคะ garlic butter สองตัว ค่ะเราก็ได้ปลาที่แล่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ เหยาะเกลือ โรยพริกไทยดำ โรยกระเทียมลงไปเลย แล้วก็ ใส่เนยลงไปเลยค่ะ บีบเลมอนลงไปค่ะ แล้วก็ ห่อเลยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้ง ทั้งสองอันเลยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะกินกันบ้านข้างล่างกันนะคะ เผื่ออาหารไม่พอเอาเนื้อมาย่างด้วยนะคะ นี่ บาบาก็จะ ย่างตรงนี้ You you grill this one first <laughs> บาบ้าบอกว่าตรงนี้ได้บรรยากาศนะคะ มีวิวถั่วฝักยาว มีวิวตำลึง วิวมะระนู่นนี่นั่น มะระนะคะ นี่กำลังลูกเล็กอยู่เลย แต่ว่าไม่ขมเลยนะคะ นั่นแหละ โหลีลาลีลาโห โอ้ยยูไป อ่า อันนี้กลับแล้วนะคะ ข้างในก็สุก อันนี้ปินิดนึงตอนกลับ ตัวมันใหญ่เกิน หอมมาก อันนี้มันเยิ้มเลยนะคะเนี่ย มันทั้งนั้นเลยเนี่ย มีไข่ด้วย ค่ะทุกคนอาหารก็พร้อมแล้วนะคะ นี่ก็คือสลัด เรียกว่าชอบานสลัดสึนะคะ ก็คือการที่อะไรที่มีในตู้เย็นก็เอามาหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่เกลือน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เนื้อย่าง อันนี้เป็น เทร้า garlic butter lemon นะคะนี่ หอมมาก อันนี้แบบหืมสุดยอด แล้วก็ปลาย่างของเรา แล้วก็เดี๋ยวเรารอให้ปู่กับย่ามานะคะ มาทานกันค่ะ Hoş geldin anne.
Ağustos'un on beşinden sonra hava serinler.
Yenge merhaba.
Merhaba komutan, hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Ay.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ
Gel.
เราก็ครบองค์ประชุมแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยนะคะ
Aynen.
Oo, tereyağına bak.
Galiba.
Bandıracağız ekmeği.
Wonderful.
Ekmeği bandıracağız.
Ayşe'nin yaptığı andan muhabbet kim burada güzel olur.
Onu bassana şunu.
Şey değil mi? Aferin Mert'im.
Ya.
Tamam.
Güzel bak.
Heh. Tamam.
Aynı tavuk. Aynı, aynı tavuk.
Aynı, aynı, aynı görüyor musun?
Lütfen. Al al ha.
Ekmek yeniyor bak gördün.
Aferin Mert'e.
Al. Koy salata.
Hmm, çok güzel.
Kefal, kefal yüz lira.
Hmm.
elli lira.
Süper ya.
Süper et değil mi Okan?
Ya aynen ya.
Hiç fark, farkı yok yani.
Daha güzel ya, ben ne bileyim, ben çok seviyorum.
Tabii, tabii.
Bu zaman güzel.
Evet.
Aynen tabii ya.
Tukan is after we come back Turkey, this is first meal with Kurun. <laughs> So I want to ask him.
อือฮึ
Ee, Tayland hakkında ne düşünüyorsun? Tayland'a gittik geldik. İlk yeme, ilk yemeğimiz beraber videoda.
Evet. Şimdi Tuko, Tayland çok sevdim ben.
Ben çok severim.
Öyle. Çok sevdim. Bir daha gelişimde Okan'la Mert'le beraber gideceğim.
<laughs> Anneye babaya haber etmeyeceğim.
<laughs>
Biz kendimiz orada
Geçecek.
gezeceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz.
Hmm.
Ama çok sevdim.
Ne, neyini sevdin?
Ne demek?
Ne?
Çok sevdin de neyini sevdin?
Yemek, yer, insan,
Hayvan, doğa.
Sokak köpek seviyorsun.
Aslında onlar da zarar vermedi hayvancıklar. Vallahi zarar vermediler. Sadece biraz bizim peşimizden geldiler o kadar. <laughs>
Benim peşimden koşturan kimdi?
Ama en son, en çok se- neyi sevdim biliyor musunuz? Çiğ yediğimiz istiridye.
İstiridye.
Çiğ istiridye ve geyik eti, geyik.
Ha.
Geyik eti. En çok da başka neler sevdim biliyor musunuz? Ya bir de bir, te, bir korna çalışsınlar bu araba kullananlar ya. Niye korna çalmıyorlar? Bizim Türkiye'de korna sesi o kadar çok ki. Olmayınca şaşırdım. Ya bir korna çalın biraz ya.
Hmm.
Düt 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 düt.
Çalmıyorlar mı?
Çal
Çalmıyorlar ya.
çalmıyorlar.
Aa.
Bu bu yok.
Öyle mi?
Hiç yok. Ses yok.
Allah
O, orada dünya yavaş ilerliyor.
Allah.
Bu kadar sakinlik olmaz. Biraz heyecan lazım.
Hmm.
Lütfen. Düt düt düt.
Evet, evet.
Yürü, yürü, yürüsene lan. <laughs>
Burada var değil mi yani?
Tabii.
Hmm, doğru.
Çok var, çok.
Biz de öyle.
Ondan sonra tabii insan gelince insanlar bambaşka ya. Hepinize selamlar, saygılar. Benden bu kadar. <laughs>
Güzel, şimdi çok güzel.
İyisene.
Eline sağlık Ayşe.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş her şey gerçekten.
Çok.
Ayşem çok güzel oldu.
Hmm.
Ayşe bize orada çok güzel baktı.
Baktı mı? Bak.
Baktı.
Bak
Deve kuşu yedirdi, timsah yedirdi,
Allah.
kurbağa ayağı yedirdi.
Allah.
Bize çok güzel baktı. <laughs> Canlı canlı istiridye yedirdi.
Evet.
Ama babam da sever kurbayı. <laughs> Ama kurbağa yer misin?
Ben herhalde milletin yediyse, insanlar yediyse bilir yani.
Ha. Yes. Mefret me evveli.
Evet.
Evet.
Baba yavaşça.
O kadar acı değil ya.
Tavuktan bir kaşık aldım Ayşe. Kaşık ucundan.
Hı.
Bak bak.
Acı.
Yarasın.
Bu Tayland biber.
Dondurma mesela.
Ama ama yine alasım var yani.
Evet.
<laughs>
Çok acı. ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พวกเราก็กินกันอิ่มมากเลยนะคะ Kaç puan veriyorsun? Puan. Bu
Ha.
yemek.
On.
Anne.
Ayşe yüz yüz.
Yüz.
Hayır, on puan verdi yani.
Sen?
On puan.
Hayır.
Yıldızlı, yıldızlı.
Ha, yıldızı.
Gökyüzündeki yıldızlar kadar
One.
yüz puan.
Aa. Sen?
Hmm.
İki bence.
Six.
Sürpriz oldu.
Altı puan.
Ağzını sil, ağzını.
Neden?
Ne yanlış o?
Hmm.
Neden?
Peçete kağıdı vereyim mi size?
Ayşe'nin iyi iyi.
Neden? Because it's, uh, for example, we eating watermelon,
But
but have to plate,
Gel.
knife. I'm Porsche man, you know, Porsche man. I like to eat cut and
hmm.
knife and fork and eat like this. But I eat. She make me eat like this, you know, like she said, eat like this.
It's good for you, chef. Suitable with you. ค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ตุรกีนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกี
Türkiye.
วันนี้ไม่มีคนเสิร์ฟสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย